นิทานเรื่องการพรางตัวของพระพุทธเจ้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส ของวัดพุทธที่มีชื่อเสียงแต่กำลังเสื่อมโทรม พระหนุ่มก็ไม่รู้เพราะอะไร วัดที่เคยเป็นวัดที่ดี บัดนี้ถึงกลายเป็นวัดที่แย่ได้ ท่านรู้สึกกังวลมากที่พระภิกษุขาดความขยันในการฝึกปฏิบัติ และผู้สนับสนุนก็ทิ้งวัดกันไปหมดสิ้น ขืนปล่อยต่อไปแบบนี้วัดแห่งนี้จะต้องจบสิ้นแล้วอย่างแน่แท้ และเพราะไม่อาจจะหาทางแก้ด้วยตนเองได้ พระหนุ่มจึงได้ออกเดินทางไกล เพื่อไปหาเจ้าอาวาสที่เขานับถือ เพื่อขอคำแนะนำและเล่าเรื่องราวของท่านให้ฟัง เจ้าอาวาสมองพระหนุ่มแล้วก็บอกว่า สาเหตุที่วัดเสื่อมโทรมนั้นเพราะพระพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ในวัด ในรูปแบบของการพรางตัว และพวกท่านไม่ได้ให้ความเคารพต่อพระองค์เลย พระภิกษุหนุ่มได้ฟังก็รู้สึกตกใจ และได้ทำการรีบเดินทางกลับวัดด้วยความสับสนในทันที ท่านไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นใคร จึงได้เรียกพระภิกษุทุกรูปให้มาหา และได้เปิดเผยคำพูดของเจ้าอาวาสที่ท่านเคารพให้ได้ฟัง พวกเขาก็รู้สึกประหลาดใจ และมองหน้ากันด้วยความสงสัย และความเคารพว่า ใครคือบุคคลที่ได้รับเลือกกัน เนื่องจากพระพุทธเจ้านั้นพรางตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาจึงไม่มีทางรู้ได้เลย พระทุกรูปจึงเริ่มปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพ เหมือนกับพระพุทธเจ้า และเมื่อทำเช่นนั้นใบหน้าของพวกเขาก็เริ่มเปล่งประกาย ด้วยรัศมี ที่ดึงดูดพระภิกษุและผู้สนับสนุนให้กลับมายังวัด ภายในไม่ช้าวัดก็กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต หากเราปฏิบัติต่อทุกคนรวมถึงตัวเราเองด้วยความเคารพ เหมือนกับพระพุทธเจ้า ชีวิตของเราทุกคนก็จะดีขึ้นมาก ในที่ทำงานครอบครัวและความสัมพันธ์ เราต้องปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพอย่างสูงสุด วิธีนี้จะช่วยยกระดับพลังงานของเราบนโลกนี้ไปสู่อีกระดับหนึ่ง